เครื่องรางป้องกันผีปอบ คลิปวิดีโอนี้ผมจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ วัตถุมงคลเมื่อพกพาติดตัวแล้วจะสามารถป้องกันทูตผีปีศาจและที่สำคัญป้องกันวิญญาณของผีปอบได้ เครื่องรางของขลังประเทศไทยนั้นมีด้วยกันหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางที่ป้องกันคุ้มภัย เครื่องรางแคล้วคลาดคงกระพันหรือเครื่องรางบันดาลโชคลาภ และวันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังที่มีเดชอำนาจบารมี พุทธคุณทางด้านคุ้มครอง ป้องกันทูตผีปีศาจโดยตรง โดยเฉพาะผีปอบ ผีปอบนั้นมีความเป็นมาอย่างยาวนาน มีการแพร่หลายในแถบพื้นภาคอีสานของประเทศไทย ผีปอบต้นกำเนิดมาจากผู้มีวิชาอาคม ร่ำเรียนวิชาอาคมจนแก่กล้าแล้ว แล้วทำผิดครู หรือที่ภาษาอีสานเรียกกันว่าคลำ เรียกง่ายๆว่าผิดครู ผิดกฎข้อบังคับที่ครูบาอาจารย์ได้ให้มา เมื่อคุณทำผิดกฎแล้ว ของเหล่านั้นจะย้อนกลับเข้าหาตัว และครูบาอาจารย์จะลงโทษ โดยให้กลุ่มคนเหล่านี้กลายเป็นผีปอบ เพราะฉะนั้นผีปอบถือว่าเป็นผีที่มีความน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ถ้าผู้ใดได้โดนสิงสู่แล้ว อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลย วันนี้ผมจึงนำพาทุกท่านมารู้จักเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณเดชอำนาจบารมีป้องกันผีปอบได้ 1. ท้าวเวสสุวรรณโน หรือองค์ท้าวเวสสุวรรณ ลักษณะเครื่องรางขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นมีด้วยกันหลากหลายอย่าง อาทิเช่น แหวน รูปหล่อลอยองค์ เหรียญ และผ้ายัน ผ้ายันและรูปหล่อลอยองค์นั้นสามารถบูชาไว้ที่บ้านได้ เมื่อบูชาไว้ที่บ้านแล้ว จะเป็นมหาป้องกัน ป้องกันทูตผีปีศาจ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ และรวมถึงวิญญาณของปอบที่จะเข้ามาก้ามกายบ้านเราได้ด้วย เมื่อพกพาติดตัวก็จะป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ป้องกันวิญญาณชั่วร้าย และผีปอบไม่ให้มาสิงสู่เราได้ 2. มีดหมอหรือมีดอาคม มีดเป็นศาสตราวุธอีกประเภทหนึ่ง จัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของไทย ถือว่ามีพุทธคุณป้องกันอย่างร้ายแรง พุทธคุณโดดเด่นมากทางด้านป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ป้องกันทูตผีปีศาจและวิญญาณชั่วร้าย โดยเฉพาะผีปอบ ถ้าเรามีพกพาติดตัวแล้วไม่กล้าก้ามกายชีวิตเราโดยเด็ดขาด มีดแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1คือขนาดพกพา ประเภทที่2คือขนาดบูชา ถ้าเราพกพาติดตัวมีดไว้ที่ตัวแล้ว เราจะสามารถป้องกันไม่ว่าจะเป็นศาสตราวุธต่างๆ คุณไสยมนต์ดำต่างๆ หรือทูตผีปีศาจต่างๆ โดยเฉพาะปอบจะไม่กล้าสิงสู่เรา ถ้าเราบูชาไว้ที่บ้านก็จะเกิดความเป็นมหามงคล ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ให้เข้ามาที่บ้านเราได้ โดยเฉพาะวิญญาณผีปอบมิสามารถเข้ามาก้ามกายในบ้านเราได้ 3. ควายธนู ควายธนูมีเดชอำนาจบารมี ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ป้องกันวิญญาณชั่วร้ายได้โดยชะงัก ไม่ว่าจะบูชาไว้ที่บ้านหรือพกพาติดตัว ก็มีพุทธคุณเฉดเช่นเดียวกัน จะป้องกันคุณไสยมนต์ดำ วิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มาสิงสู่ตัวเรา ถ้าบูชาไว้ที่บ้าน จะป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มายุ่งวุ่นวายกับอาณาเขตของบ้านเรา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณที่ค่อนข้างรุนแรงมากในการป้องกัน นี่ก็คือเครื่องรางทั้งหมด 3 ชนิด ที่เอาไว้ป้องกันผีปอบได้ และรวมไปถึงการป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้ด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามจนจบ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับคลิปวิดีโอของเราด้วย ขอบพระคุณครับ